ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดช็อตบู๊ค่ะผู้กองทหารราบนำเข้าตีเขมรตกภูมะเขือลั่นเดือดค่ะอย่าทำตัวมีปัญหาถ้ามีไม่คุยพร้อมทำตามแผนค่ะ เปิดช็อตบู๊ค่ะเสเบิร์ดเปิดคลิปผู้กองทหารราบค่ะผู้นำทัพเข้าตีเขมรตกภูมะเขือลั่นเดือดอย่าทำตัวมีปัญหาถ้ามีไม่คุยพร้อมทำตามแผนของเราค่ะ จากกรณีที่พลตรีวันชนะสวัสดีค่ะผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมยุทธการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะได้พาทัวร์ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งเสเบิร์ดค่ะได้เล่านะบอกว่าฝากถึงผู้นำเขมรก่อนที่จะออกมาแหกปากนะแถลงโกหกขอให้แหกตาดูความจริงด้วยเรื่องโกหกที่เขมรพยายามหลอกคนเขมรด้วยกันว่ายอดภูมะเขือไทยยังยึดไม่ได้เรื่องจริงคือบนยอดภูมะเขือณปัจจุบันทหารไทยสามารถสถาปนาความมั่นคงได้อย่างสมบูรณ์แบบ 100% แล้ว 1 ได้ทำการทำลายบันไดทางขึ้นทั้งหมด 2 ได้ทำการวางลวดหนามหีบเพลงบริเวณเขาโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ 3 ค่ะตรวจพบระเบิดสังหารบุคคลจำนวนมาก 4 ค่ะทหารไทยได้ปักธงชาติไทยเหนือยอดภูมะเขือปลิวไสวเป็นสง่าค่ะเขาว่าภูมิประเทศบนยอดภูมะเขือนี้ถือว่าเป็นชัยภูมิที่สำคัญได้เปรียบอย่างยิ่งทั้งการตรวจการและพื้นการยิงนะมองจากยอดภูมะเขือออกไปทางเขมรด้านซ้ายสามารถมองตรวจการได้ไกลถึงปราสาทพระวิหารสามารถเห็นเส้นทางการส่งกำลังของเขมรได้อย่างชัดเจนส่วนทางด้านหน้าและทางขวาก็เช่นเดียวกันนะก็สามารถตรวจเห็นเส้นทางการเคลื่อนย้ายของเขมรได้ทั้งหมดค่ะภูมิประเทศบนยอดภูมะเขือนี้จึงถือว่าเป็นภูมิประเทศสำคัญที่เขมรก็อยากที่จะยึดกลับคืนให้ได้ค่ะและล่าสุดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ค่ะเซเบิร์ตค่ะได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความนะบอกว่าทหารราบราชินีแห่งสนามรบอกตีดินกินของป่าใกล้ตาไกลตีนเรื่องเล่าภูมะเขือน้องโก๊ะค่ะร้อยเอกภานุพงษ์ทองขาวเป็นเตรียมทหาร 53 ตอนผมเป็นผู้พันโกะยังเป็นนักเรียนนายร้อยอยู่นะเป็นนักเรียนที่มีลักษณะทหารดีที่ว่าดีนี้ก็คือมีความเป็นผู้นำร่างกายแข็งแรงและรูปร่างกำยำหุ่นดีโกะนอกจากจะลักษณะทางทหารดีแล้วยังเป็นนักเรียนที่เรียนดีอีกด้วยนะเมื่อจบรับราชการในเหล่าทหารราบได้สอบชิงทุนไปศึกษาหลักสูตรต่างประเทศที่โรงเรียนทหารราบรัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะหลักสูตร IBOLC ค่ะที่ค่ายฟรอตมอร์นะคะปัจจุบันน้องโก้เป็นผู้บังคับกองร้อยทหารราบได้พากำลังของกองร้อยเข้าตีทหารเขมรที่ภูมะเขือจนสามารถยึดภูมะเขือไว้ได้วลีเด็ดของโก้ก็คือ ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็อย่าทำตัวให้มีปัญหานะในเมื่อมันมีปัญหาเราก็ไม่คุยปฏิบัติตามแผนของเราเลยนะภายใต้ความเข้มแข็งห้าวหาญนี้ยังแฝงไปด้วยจิตใจที่อบอ้อมอารีและความละมุนเมื่อได้เห็นผู้กองโก้นะนั่งเล่นอยู่กับสุนัขบนภูมะเขือสุนัขที่เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ชุบเลี้ยงให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่อาศัยดีใจและภูมิใจที่ได้เจอกันในครั้งนี้เสร็จศึกเมื่อใดไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันสักหน่อยค่ะ
ถ้าไม่อยากมีปัญหาอย่าทำตัวให้มีปัญหาแต่เมื่อมันมีปัญหาอีกรอบหนึ่ง ก่อนวันที่24เราก็ไม่คุยแล้วครับ เราก็ปฏิบัติตามแผนของเราเลยครับ ชัดเลย
นอกจากนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเสเบิร์ตเคยเล่านะบอกว่าเส้นทางเนี่ยกว่าจะขึ้นมาถึงภูมะเขือเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ขึ้นไปได้ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าอดทนนะแล้วก็ต้องใช้ความทรมานอดทนต่อความยากลำบากแล้วน้องๆที่ขึ้นไปเนี่ยเราเสียเปรียบทางภูมิประเทศเพราะเราอยู่ต่ำกว่าแต่เราสามารถที่จะผลักดันเขาออกไปได้ภูมิประเทศของเขาเนี่ยในหลายๆที่เนี่ยนะคะถือว่าเป็นภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็เป็นที่มั่นค่อนข้างแข็งแรงตอนปลายยอดเลยนะเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าแต่ผมคิดว่าน้องเหล่านี้ใช้ความห้าวหาญแล้วก็ความระมัดระวังสูงที่สามารถเข้าไปแล้วก็ผลักดันให้ทหารเขมรเนี่ยเรียกว่าตกภูเลยนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะคะพื้นที่บนภูมะเขือเป็นของฝ่ายไทย 100% นะคะไม่ว่าเขมรจะพูดยังไงก็ตามแต่ความจริงเป็นแบบนี้นะพร้อมฝากไปถึงฮุนเซนนะฝากไปถึงฮุนมาเน็ตด้วยบอกว่า มายืนบนยอดภูมะเขือเนี่ยให้ผมเห็นหน่อยแล้วมาเมื่อไหร่นะก็บอกผ่านสื่อมาได้เลยผมจะไปยืนตรงนั้นด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ท้าฮุนเซนกันค่ะ
พื้นที่บนภูมะเขือเนี่ยเป็นของฝ่ายไทยเนี่ย 100% ไม่ว่าฝ่ายเขมรจะพูดอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ความจริงเป็นแบบนี้ ผมฝากไปถึงฮุนเซน ฝากไปถึงฮุนมาเน็ต มายืนบนยอดภูมะเขือให้ผมเห็นหน่อย วันนี้มายืนบนยอดภูแล้วมาเมื่อไหร่นะ บอกผ่านสื่อมาได้เลยผมจะไปยืนตรงนั้นด้วย
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094-236-9493
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ